นี่ครับพี่น้องครับ <laughs> งัวหน่อยผมกำลังเดือแล้วครับไว้กำลังส้นนะครับไว้ไก่ผสมกะมี่นะครับเจ็ดแปดเดือนเก้าเดือนกะมี่นะครับ ไปแล้วไปแล้ว ก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่น้องครับสุภูสุคนสลับคุยตามช่องลูกข้าวเหนียวไซอีสานครับผม วันนี้ก็ตอนเช้านะครับก็ <laughs> แต่เช้าแน่นะครับก็ น้ำพระท่านอาบนะครับพี่น้องครับก่อนไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับก็เลยมาอยู่ที่คอกงัวผมเองนะครับที่คอกงัวบ้านๆนะครับของคอกงัวลูกข้าวเหนียวฟาร์มนะครับตั้งชื่อว่าลูกข้าวเหนียวฟาร์มนะครับเนาะ ตอนนี้นะครับก็มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศสวยๆงามๆนะครับเพราะว่าเราอยู่กับสิ่งที่เราฮักนะครับก็คือการเลี้ยงงัวนะครับก็เป็น อีกงานไอเลกงานเสริมนะครับเสริมนะครับเพราะอาชีพหลักของผมก็คือรับราชการนะครับ นะนะครับก็คือนี่คือของบ้านบ้านผมเองนะครับ ตอนเช้านะครับบรรยากาศดีๆนะครับ มีเสียงนกเสียงกาเสียงไก่ขันให้เราฟังนะครับเพิ่นนะนะครับมั่วหน่อยผมนะครับ หลังจากที่ปล่อยจากคอกนะครับ เพิ่นก็ มวนเพิ่นนะครับมันก็แล่นะครับส้นกองดินนะครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศน้ำกันครับ ผมคิดว่าพี่น้องนะครับ ที่เลี้ยงงัวก็มีความรู้สึกคือผมนะครับ คือเขาอยากให้งัวเฮานะครับ มีสภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ มีสดชื่นบ่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับนี่ครับมั่วหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่าเห็นแล้วก็มีความสุขนะครับ เห็นแล้วก็สบายตา พี่น้องนะครับที่อยู่ ไกลบ้านนะครับ คนเห็นงานอยู่ต่างแดนนะครับอยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่ผลละครับอยู่เมืองนอกหลายนะครับที่ติดตามช่องลูกข้าวเหนียวสายอีสานนะครับก็มาครับมากับบ้านนะครับ มากับบ้านมาเลี้ยงงัวน้ำกันนะครับ เดี๋ยวมาเบิ้งบรรยากาศตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงกว่านะครับ หกโมงกว่าก็ ก่อนไปเฮ็ดงานก็มาปล่อยงัวออกจากคอกกันนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ้งน้ำกันครับผมนี่ครับพี่น้องครับ <laughs> งัวหน่อยผมกำลังเดือแล้วครับไว้กำลังซนนะครับไว้ไก่ผสมกะมี่นะครับเจ็ดแปดเดือนเก้าเดือนกะมี่นะครับหัวโหลนทุกตัวเลยครับพี่น้องครับ อีแม่สองแม่นะครับสองโค้มผมก็ เอาไปทุ่งนาแล้วนะครับ ปล่อยไปกินอยู่แปลงหญ้าอยู่ทุ่งนา นี่ครับคือบรรยากาศบ้านๆลูกอีสานบ้านเฮานะครับก็การเลี้ยงงัวก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมนะครับก็เลี้ยงไปครับผม เป็นว่างจากงานประจำ ชาวนาก็เว้นว่างจากการเฮ็ดนาการเลี้ยงงัวก็เป็น อีกหนึ่งอาชีพนะครับ ที่เฮาสามารถเฮ็ดได้นะครับเฮามีพื้นที่เฮามีกำลังนะครับแล้วก็เฮาก็ใส่เงินเก็บของเฮานะครับ ในการที่จะมาซื้องัวมาเลี้ยงนะครับมักแบบใดก็เลี้ยงแบบนั้นครับผมเลี้ยงตามทุนที่เจ้าของมีนะครับอย่าไปกู้หนี้ยืมสินมาเลี้ยงงัวนะครับ พี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นเงินเก็บของผมบางส่วนนะครับ ที่ ผมแบ่งมาเลี้ยงงัวนะครับก็เห็นแล้วสบายตาผมบรรยากาศตอนเช้านะครับ <laughs> เห็นงัวนะครับเพิ่นเขาฝูงเขายังนะครับ ตอนนี้งัวสาวน้อยก็ แปดตัวครับผมโอ้ยเป็นตาสั่งครับพี่น้องครับเพิ่นครับเพิ่นมวนเพิ่นผมตอนเช้านะครับเพิ่นก็เป็นสิแหละครับผม เพิ่นมวนนะครับมวนหมูมวนหยังนะครับ <laughs> เข่าฟูงแน่ก็เป็นสิแหละครับเพิ่นนะเพิ่นนะครับโอ้ นี่ครับก็เห็นว่ามีภูมิคุ้มกันครับผมมี ร่างกายที่แข็งแรงได้ออกกำลังกายนะครับดีกว่าขังแต่ในคอกนะครับดมขี้ดมเหี่ยวอยู่นะครับ ปล่อยออกมาเดิน ตามสวนนะครับตามแปลงของเฮานะครับก็ เห็นถึงว่าเฮาเนี่ยครับสุขภาพจิตดีนะครับเนาะ นี่ครับครับเดี๋ยวผมจะพาเดินตามไปเลยครับผม <laughs> ครับพี่น้องครับผมคิดว่าหลายคนก็อยากมี บรรยากาศหรือว่าอยากเห็นภาพบรรยากาศแบบผมมีวัวเลี้ยงแบบผมนะครับก็ค่อยๆเก็บสะสมไปครับบางคนมีหน่อยมีหลายนะครับก็เลี้ยงตามทุนทรัพย์ที่เจ้าของมีนะครับกับบริวากันนะครับก็ ถือว่าเป็นคนเลี้ยงวัวให้กันนะครับมีใจรักให้กันนะครับนี่ครับพี่น้องครับโอ้ เห็นแล้วก็งามตาครับผม นี่นะครับตื่นเช้ามากก็อยากมีบรรยากาศแบบนี้แหละครับผมบ่เครียดบ่ยังอยู่กับสิ่งที่เฮาฮักนะครับอยู่กับสิ่งที่เฮาชอบนี่ครับพี่น้องครับตรีว่าสาวสองตัวเนี่ยเพิ่นก็ติดมัดจำไปแล้วครับพี่น้องครับที่ผมเปิดตอนนั้นแสนหานะครับเนาะปล่อยไปแล้วนะครับก็เหลือแต่เพิ่นมาจับนะครับก็ เราเบิกอีกเท่านึงนะครับเพิ่นมาจำไว้แต่โดนแล้วกับบ่ท่านมาเอา ถ้ามียังเปลี่ยนแปลงไปนะครับเดี๋ยวจะแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตามให้พี่น้องไปเบิ่ง นี่ครับคอกง่วงผมก็เป็นคอกบ้านนะครับ มุ้งสังกะสีธรรมดานะครับคอกไม้คอกหยังเนี่ยครับแต่ก็มีโครงการเฮ็ดเป็นคอกเล็กคอกหยังอยู่นะครับเนาะก็รองบประมาณสักหน่อยเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องครับโอ้ยตอนเช้ามั่วก็ได้ <laughs> เพิ่นม่วนเพิ่นครับผมอ่ะแล่นไปล่ะอ่ะแล่นไป ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะครับ <laughs> นี่คือบรรยากาศ วิถีชีวิตของคนเลี้ยงวัวนะครับเนาะผมมักงัวสาวแบบนี้แหละครับผมเบิ่งแล้วงามตาสำบายตานะครับงัวสาวหัวโหลนสีแดงเนี่ยแหละครับผม บางคนเพิ่นก็มักสีเทางัวนะครับบางคนก็มักงัวมีเขาแต่สำหรับผมเนี่ยคือต้องสีแดงแต่ก็เป็นงัวหัวโหลนนะครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับ งัวบานๆนะครับก็ รอตีเบอร์ตีหยังนะครับเนาะเป็นงัวเอฟนะครับผมอยากจะพัฒนางัวอยู่ในคอกนะครับ ให้มีการตีเบอร์มีการจดใบพันประวัตินะครับให้ชัดเจนนะครับเวลามีลูกมีหยังนะครับลูกตัวแม่เขาก็สามารถที่จะส่งจด งัว เอฟ สองนะครับได้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นโลโก้เป็นแบรนด์ของเฮาที่เฮาสร้างขึ้นมานะครับเฮาบรีดและพัฒนาขึ้นมา นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศบ้านๆนะครับบรรยากาศที่ มีความสุขนะครับบ่เร่งรีบเร่งยั้งนะครับอยู่กับสิ่งที่เฮาฮักเนี่ยครับพี่น้องครับโอ้เห็นแล้วก็สบายตาครับพี่น้องครับ คนอยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่เมืองนอกเมืองนามาเลี้ยงวัวนำกันครับพี่น้องครับผมคิดว่าคนอยู่เมืองนอกก็ที่ติดตามช่องลูกข้าวเหนียวไซอีสานนะครับก็เลี้ยงวัวให้กันบางคนก็เริ่มเฮ็ดฟาร์มเฮ็ดหยังบางคนก็ส่งเงินกลับบ้าน มาให้คนทางบ้านซื้อวัวไว้ทานะครับเป็นการ สะสมเป็นเงินฝากในโตดีกว่าการเอาเงินไปฝากธนาคารแน่นอนครับพี่น้องครับเอาเอาระวังล่ะระวังโอ้เจ็บแข้งเจ็บขาซะเนาะ นี่ครับมันมักหยอกกันครับพี่น้องครับแค่นี้ปล่อยร่วมกันแล้ว เพิ่นสมัครหยอกกันทั้งสี่แหละครับนี่ครับ พี่แม่นี่ก็เสียดายครับผมขายไปงัวสาวไก่ผสมนะครับ นี่ครับโอ้เพิ่นก็งามอยู่เนาะสีแดงคนโทรมาถามหลายหลายครับผมตัวนี้ ลูกปีศาจแดง พี แซด หนึ่งสามศูนย์หลังจากที่มัดจำไปนะครับ นี่ครับลูก พี แซด หนึ่งสามศูนย์นะครับงามอยู่ครับนี่มักหยอกนี้ <laughs> มันมักหยอกครับผมเดี๋ยวผมจะซื้อแสครับ อันตรายครับผมครับพี่น้องครับ สัตว์มีขนนะครับเราจะไว้ใจหลายปันไหนนะครับถึงแม้ว่าจะเชื่องยังก็ระวังนะครับโซนมาเฮาเจ็บเฮายังนะครับก็ป้องกันเจ้าของไว้ดีที่สุดครับกันว่ามีเขานี่ส้นคนได้รับอันตรายมากกว่างัวบ่มีเขาแน่นอนนะครับพี่น้องครับ นี่คือเป็นยังคืออยากให้เฮ็ด งัวบ่มีเขานะครับงัวคุดเขาเลยครับพี่น้องครับขายได้ราคาแน่นอน นี่ครับ งัวบ่มีเขา นะครับผมคิดว่ามันงามตานะครับป้องกันอันตราย เวลามันส้นกันหรือว่ามันส้นเท่านี่แหละครับ <laughs> อ่ะโอ้ เห็นแล้วงามตาครับผมบ่อยากไปเฮ็ดงานผมแล้วครับอยู่กับงัวนี่อยู่มืดมือกันเลยครับพี่น้องครับโอ้ งัวงามๆนะครับ <laughs> แต่ว่าก็ ถือว่าบ่ทันงามปานใดนะครับก็ถือว่าเป็นงัวเกรดลูกผสมอยู่นะครับงัวเดือดลอยก็มีอยู่ครับตัวสองตัวนี่นะครับพี่น้องครับกำลังเสีย เริ่มสะสมเข้ามานะครับก็ถือว่าเป็นเงินเก็บนะครับถือว่าเป็นเงินเก็บ นะครับเฮา ก็คิดว่า ดีกว่านะครับที่ผมเคยบอกไปคือดีกว่าเก็บไว้ในธนาคารแน่นอนนะครับขอแค่เฮามีการบริหารจัดการที่ดีนะครับบ่ซื้องัวที่มีตำหนิบ่ซื้องัวที่มีปัญหาหรือว่าบ่ซื้องัวที่มีราคาแพงจนเกินไปนะครับเฮาก็คิดว่า ก็สิเป็นการ สร้างรายได้ที่สวยงามแน่นอนครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้องมาเลี้ยงงัวนำกันที่ผมถ่ายให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศเนี่ยก็เพราะว่าอยากให้พี่น้องนะครับได้มาเลี้ยงงัวได้มามีรายได้เสริมได้มาแลกเปลี่ยนนั่นรู้ครับ นะครับพี่น้องครับตอนเช้านะครับงัวอยู่คอกของผมนะครับผมก็ให้เสริมฟางนะครับฟาง นะครับอัดก้อนนี่นะครับผมก็ให้เสริมนะครับเมื่อละก้อนสองก้อน เพื่อที่จะให้ซอยระบบย่อยนะครับเพื่อที่จะ ซอยระบบขับถ่ายนะครับให้งัวของเฮานะครับอยู่คอกอยู่ฟาร์มให้กินแต่หญ้าให้กินหัวอาหาร กับเพียงพอนะครับต้องมีการเสริมด้วยฟางนี่ครับพี่น้องครับเมื่อนี้มักหยอกครับผมนี่ครับกระติดจองไปเลยครับพี่น้องครับลูกพีแซดหนึ่งสามศูนย์ของปีศาจแดง นะครับกระเสริมแน่จักน้อยนะครับบรรยากาศเศร้าๆของคนเลี้ยงงัวนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับเลี้ยงงัวนะครับแปลงหญ้าก็สำคัญนะครับพี่น้องครับตอนนี้แปลงหญ้าที่ผมปลูกที่ผมมีอยู่นะครับกับประมาณหนึ่งไร่ครึ่งก็เป็นหญ้าแพงโกลานะครับตอนนี้ก็ กำลังทำระบบน้ำให้ดีอยู่ครับพี่น้องครับเพราะว่าก็เริ่มสูบน้ำใส่นะครับก็หว่านปุ๋ยยูเรียสี่หกศูนย์ศูนย์ ก็คิดว่าปีนี้นะครับก็สิขยายไปพุ่นครับพี่น้องครับ ฟังพุ่นผมก็ปลูกประมาณสี่ถึงห้าไร่ตอนนี้ผมถมดินไว้นะครับประมาณ สองสามร้อยรถนี่ก็เพื่อที่จะเห็ดขอกงัวเพราะว่าผมอยากมีระบบจัดการ ที่สมบูรณ์นะครับ มีแปลงหญ้านะครับ มี พื้นที่ทำ คอกงัวนะครับ มีแปลงนะครับ ให้งัวได้เดินนะครับก็คิดว่า บ่ช้าบ่เร็วนะครับก็คิดว่าก็จะเห็นการ เปลี่ยนไปนะครับ ของฟาร์มงัวลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานที่จากที่เคยเห็นการเลี้ยงในบ้านนะครับก็จะขยับคอกงัวออกมาไปทุ่งนาก็สร้างตามทุนที่เจ้าของมีนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ผมก็ถมดินไว้ก่อนนะครับ ถ้าผมพร้อมเมื่อใดผมยังค่อยสิ เฮ็ดโรงเรือนนะครับก็เป็นแบบ กึ่งมาตรฐานนะครับ พี่น้องครับสิเฮ็ดแบบสมบูรณ์เลยก็คิดว่า ก็ใส่ก็คิดว่าใส่งบประมาณหลายเกินไป คิดว่าใส่งบประมาณส่วนใหญ่ในการซื้องัวนะครับ เพราะว่าตอนนี้โรงเรือนก็เฮ็ดแบบกึ่งมาตรฐานนะครับ พี่น้องเฮ็ดแบบบ้านๆนะครับ ผม <laughs> เฮ็ดเองจ้างสร้างแน่นะครับก็เป็นพื้นที่นะครับ ผมคิดว่าพื้นที่นี่ก็สิปลูกแพงโกลาคือกันนะครับไว้สำหรับงัวยางงัวปล่อยแปลงนะครับ ตรงนี้ก็สำหรับตัดให้งัวนะครับก็คิดว่า เพียงพอนะครับสำหรับงัวประมาณสิบตัวในอนาคตนะครับก็เป็นแบบจังซี่แหละครับพี่น้องครับ คนเลี้ยงงัวก็ต้องมีการเตรียมแปลงเตรียมหยังเตรียมหญ้าเตรียมคนเตรียมเงินให้พร้อม ก็คิดว่าก็จะเป็นแนวทางให้พี่น้องได้เห็นถึงการเปลี่ยนไปการพัฒนาของฟาร์มงัวลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานก็มาเยี่ยมยามถามข่าวเลยครับพี่น้องครับก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ พี่น้องครับนี่คือให้เห็นบรรยากาศเศร้าๆนะครับ ของลูกอีสานบ้านนากลางทุ่งนามหาสารคามนะครับแปลงหญ้าเพ่งโกลากับบริงามพันไดนะครับ ผมเพราะปัจจัยที่สำคัญคือน้ำนะครับก็ทำระบบระยังนะครับก็ มีสปริงเกอร์อยู่นะครับเนาะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ้งนำกันนะครับเดี๋ยวติดตามฝากติดตามในด้วยครับเด้อฝากติดตามนะสำหรับเบอร์ติดต่อผมเองนะครับบ่าวลูกข้าวเหนียวนะครับก็ศูนย์ หก สาม หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สี่ หก ศูนย์ครับพี่น้อง ศูนย์ หก สาม หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สี่ หก ศูนย์อยู่ที่บ้านตะโงนตำบลเวียงชัย อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับคนมักงัวเลี้ยงงัวให้กันนะครับมาเยี่ยมยามถามข่าวมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับสังคมคนเลี้ยงงัวนะครับเปิดกว้างนะครับก็มีหยังก็แลกเปลี่ยนกันนะครับก็ ถือว่า ช่วยกันนะครับเสริมสร้างและพัฒนาวงการงัวเฮาเสด็จขยับสูงๆขึ้นไปสนิงัวสวยงัวงามนะครับไว้เลี้ยงนะครับแล้วก็ไว้ ส่งสู่ตลาดนะครับในอนาคตต่อไปสำหรับวันนี้ผมเองนะครับบ่าวลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานดีเสมอมาสำหรับวันนี้ก็วิ่งหลายผมฝากติดตามคลิปต่อๆไประหว่างผมเองบ่าวลูกข้าวเหนียวกับบ่าววาที่ที่เฮ็ดคลิป ให้พี่น้องเบิ้งในช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานแล้วก็อย่าลืมติดตามเพจนะครับลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับก็เป็นเพจ Facebook นะครับก็ติดตามให้นำแน่นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับไปเยี่ยมชมหรือว่าไปเบิ่งงานประกวดงัวนะครับที่ตำบลเมืองแกนะครับ อำเภอสตึกนะครับจังหวัด บุรีรัมย์นะครับวันที่เจ็ดและแปดนะครับเมษายนนะครับก็ไปเบิ่งครับผมมีหยังก็โทรสอบถามได้ผมเองกับบ่าวที่ก็ยินดีเป็นสื่อกลางให้พี่น้อง ของคนเลี้ยงงัวนะครับได้ เรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับคลิปนี้กับวิ่งหลายครับผมขอกล่าวลาและสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปไปไป